ครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะ พาไปดูพระขาวองค์ใหญ่นะครับท่านผู้ชม
นี่นะครับผมเดี๋ยวเรากำลังเดินขึ้นไปจากแม่น้ำชีนะครับผมน้องพีเดินนำไปเลย
ไม่ได้สูงมากนะ
นี่นะครับผมโหเนี่ยนะครับคุณแม่กับน้องพีก็เดินขึ้นไปแล้วนะครับผม ทางสูงมากเลยเนาะพีเนาะทางก็ชันพอสมควรนะครับ
มากชันมากเลยนะยิ่งขึ้นมายิ่ง
น้องพีบอกว่ายิ่งขึ้นมายิ่งสูงเลยนะครับผมโอ้นี่นะครับผมเห็นพระองค์สีขาวนะครับผม อยู่ตรงทางขึ้นพอดีนะครับผม
เสียวนะ
อ่าเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปแล้วนะครับอ่าไปเลย นี่นะครับถ้าน้ำขึ้นมานะครับผม
อ่า
ถ้าน้ำขึ้นมาจากแม่น้ำชีนี่ก็จะขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับผม
อ่าเราหันไปก่อนไปดูข้างหลัง
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปก่อนครับลูกเดินขึ้นไปก่อนครับ
ใช่ค่ะ
นี่พี่ อ่าน้องพีกับคุณแม่ไหว้องค์พระหน่อยครับลูก ไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้น อ่าน้องพีก็ไหว้อ่า พระพุทธรูปสีขาวเลยนะครับผม สวยมากๆเลยนะครับผม แต่ว่าเรามองอาจจะมึนๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้คุณแม่กับน้องพีนะครับผมก็ไปไหว้อยู่นะครับผม สวยมากเลยเนาะพี่เนาะพระองค์สีขาวนะพี่เนาะ
ใช่ รอบๆไปเลย
เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆองค์พระกันนะครับผม องค์ใหญ่มากเลยนะครับ ฐานก็เป็นดอกบัวสี เขียวนะครับผม
ไป
น้องพีก็ <laughs> วิ่งไปวิ่งมานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับน้องพีมาทางนี้นะครับ
มันสามารถเข้าไปใกล้ๆได้นะ
ใช่อันนี้จะเป็นด้านหลัง
ก็เป็นประมาณ
องค์พระนะครับผม
องค์ใหญ่มากอ่ะ ส่วนหลังใหญ่มาก
สวยงามมากๆเลยนะครับ
นี่ทางเข้าทางลับอยู่ แต่มันมืดมากเลยอ่ะ
สามารถเข้าไปได้นะ
โอ้มืดจัง
นี่คืออีกด้านหนึ่งนะครับผมนี่คือประตูทางเข้านะครับ สามารถเข้าไปไหว้ได้ไหม เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูดีกว่าเนาะแต่ว่ามืด น่าจะมีที่เปิดไฟหรือเปล่าพี่
มั้ง
เราถอดรองเท้าก่อนนะครับผม
โอ้มันน่าจะเก่ามากเลยแบบ
อืม นี่นะครับผม บรรยากาศภายในนะครับ
ก็จะเป็น
ภายในขององค์ องค์พระพุทธรูปสีขาวนะครับผม ก็จะมีนี้นะครับผมอ่า
เป็นพระ
เป็นรูปใช
เป็นเหรี่ยญพระ เหรียญพระ
เป็นพระนะครับผม
เหรียญพระแบบเยอะแยะเลยเรียงรายกัน แล้วก็จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่
เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมอันนี้เขาก็ติดไว้ประดับเนาะ
ใช่หลายองค์เลยเป็น
นี้เราก็อยู่ด้านในนะครับผม
เป็นพันๆองค์ได้อะ
ก็จะมีหลวงพ่อเนาะแต่ว่าบรรยากาศก็จะ
เป็นลม มืด
มืดๆเพราะว่าไม่มีไฟเลยเนาะพี่เนาะ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดเพชรถ้าเกิดดูในกล้องอาจจะเห็นหน่อย
เหมือนกับ ใช่เหมือนเหมือนกับว่าเขากำลังทำไฟทำอะไรอยู่ยังทำไม่เสร็จเนาะพี่
ใช่
นี่ครับก็จะดูบรรยากาศก็จะดูมืดๆหน่อยเอา
มีพุทธชินราช
แต่น้องพีมาไหว้พระตรงนี้หน่อยครับผม
เป็นพระใหญ่
อ่าน้องพีว่างนั่งตรงนี้ครับผม อ่านั่งลงแล้วก็ไหว้นะครับผม ด้านในก็จะมีพระพุทธรูป หลายองค์พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกกันนะครับผม เพราะว่าด้านในมืดนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับผม ก็จะมีพระพรหมด้วยเนาะพีเนาะ
ใช่
อ่าน้องพีวิ่งมาแล้วให้น้องพีอธิบายให้ฟังหน่อยสินี่คือพระอะไรครับผม
พระพรหม
อันนี้คือเป็นพระพรหมนะครับผม
มีถือเหมือนเป็น อะไรไม้ไม้เท้าเหรอ
สวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันดีกว่าเนาะ
อันนี้เป็นทำมืออีกแบบนึงก็จะมีถืออะไรไม่รู้เป็นแก้วอะไรไม่รู้
ใช่
มีแก้วอะไรไม่รู้ดูอีกข้างนึง ข้างนี้ก็จะเป็น รู้สึกว่าพระพรหมจะมีอยู่แปดแขนนะ มีอยู่แปดแขน
มีกี่แขนนะ
แปดแขนมีข้างหลัง
เหรอมีทั้งหมดแปด แปดกรนะครับผมแปดแขนนะครับ
ใช่แปดกร มีสี่หน้าแปดกร
นี่อันนี้ก็ด้านหนึ่งเนาะ
ใช่สามหน้าละ ก็จะถือไม่ถืออาวุธไม่เหมือนกัน มีแว่นขยายด้วย
เรามาดูด้านหลังสิอันนี้ด้านหลัง
ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้
ด้านหลังก็จะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับผม
รู้สึกว่าพระพรหมน่ะจะมองมาแต่เราทุกทางเลย
ใช่เพราะว่าท่านมีทั้งหมดสี่หน้าไง
มองมาสามร้อยหกสิบองศา สวยมากๆเลยสีทอง
สวยมากเลยนะอ่ะน้องพีครับเดี๋ยวเราเดินไปทางนู้นดีกว่าเนาะ ตอนนี้นะครับผมเราก็เข้ามาไหว้ องค์หลวงพ่อสีขาวเรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นเขื่อนป้องกันตลิ่งฝั่งขวาแม่น้ำชีนะครับผม ที่วัดบ้านท่าสะแบง ตำบลว่าบ้ากิ่งอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด สร้างขึ้นในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะน้องพีเนาะ อ่าน้องพีครับ
ใช่ตรงนู้นก็เป็นอุโบสถ
อ๋อพี่จะพี่จะไปดูอุโบสถอยู่เหรอ อ่าเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูหน่อยก็ได้ก่อนที่เราจะไปขึ้นรถเนาะ
ตรงนู้นมีอีกวัดหนึ่ง ถ้ายังให้เข้าได้นะ
อ่าเราก็เดินตามน้องพีไปนะครับผม
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นรอยอะไรพี่
รอยเท้าพระพุทธเจ้า
โอ้อันนี้คือรอยเท้าของพระพุทธเจ้านะครับผมรอยพระพุทธบาทนะครับ
ใช่
แล้วทีแรกป่านึกว่าเป็นบ่ออะไรเนาะถ้าเราไม่ได้เดินมาเราก็ไม่รู้นะครับผม
รอยเท้าแบบขนาดใหญ่เลย
อ่านี่เป็นดอกบัวด้วยนะพี่นี่เป็นดอกบัว อันนี้เป็นเหมือนธรรมจักรเนาะ
ใช่
อันนี้เป็นรอยเท้าเป็นเป็นหินขนาดใหญ่เนาะพี่เนาะเราต้องถ่ายไกลหน่อยน้องพีอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนั้น นี่ครับเป็นเป็นก้อนหินเนาะพี่เนาะ
ใช่เป็นก้อนหินขนาดใหญ่
เนี่ยแล้วก็เป็นรอยเท้าอย่างนี้นะครับผม
ใช่เป็นรอยเท้า
อ่าเราเดินมาตรงนี้ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นอุโบสถ
ตรงนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับผม
ใช่กำแพงเนี่ยก็จะตกแต่งด้วยยักษ์ เป็นยักษ์
แต่เรา อืมเป็นกำแพงก็มียักษ์ด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ ข้างบนก็เป็นเทวดา
มียักษ์แบบแบบล้อมรอบไปเลยนะครับผม อ่าสวยงามมากๆเลยนะครับ
ใช่
มีพญานาคด้วยนะพี่เนาะ
ใช่ข้างใน
นี่
มี
<laughs> ครับเอ่อ หลวงพ่อครับครับผมเอ่อมา มาทำบุญให้อาหารปลาครับผม ครับผมครับ อ๋อครับผมครับ <laughs> ครับผมครับ อยู่ที่เสนี้ครับผม
มีพญานาคอยู่ข้างในด้วย
นี่นะครับผมนี่เป็นด้านหน้าครับพระอุโบสถนะครับผม มีพญานาคด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่เจ็ดเสียน
น้องพี่เดินเข้าไปดูไหม เดินเข้าไปดูก็ได้เนาะ นี่ไง นี่เดินเข้ามาดูข้างในนะครับผมอันนี้เป็นพญานาคนะครับอันนี้คือหน้าโบสถ์นะครับผม
เก่าแก่มาก
อ่าอันนี้คือหน้าโบสถ์ ตรงนี้นะครับ มีพระพุทธรูปอยู่ด้านในนะครับผมแต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะครับผม
โอ้สำหรับพระเท่านั้น
ใช่ อันนี้เราก็พาเดินดู
รอบ
รอบๆอ่า
ดูลวดลายต่างๆ
อ่าก็เหมือนพาน้องพีนะครับผมมาดูงาน
โอ้โหมียักษ์หลายร้อยตัวเลย
อ่า ใช่อันนี้เห็นไหมลายล้อมไปด้วยยักษ์เลยเห็นไหมพี่
เหมือนเป็น
ใช่
เป็นยักษ์ที่กลัวกระแสสมุทร
อ่าเดี๋ยวเราเดินเดินอ้อมไปเลยครับลูกเดินอ้อมไปเลยครับ
อ่านี่มีหน้าต่างก็เป็นรูปด้วยกิจกรรมฝาผนัง
อ่า อ่ามีเป็นเหมือนจิตรกรรมฝาผนังเนาะพี่เนาะ
ใช่มันมีเทวดา ต่ออีกรูปหนึ่งก็จะเป็นอีกรูปหนึ่ง อันนี้
งดงามสวยงามมากๆเลยนะครับผม
อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่ง
นี่เป็นอีกรูปหนึ่งเนาะ
อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่ง เป็นรูปที่เก่าแก่มาก
น้องพี่เดินไปครับ
ตรงนี้ก็เปิดอยู่
อันนี้ประตูนี้ก็เปิดเหมือนกัน
ข้างหลังก็ เป็นกำแพงว่างเปล่า
ใช่
แล้วก็รายล้อมด้วยยักษ์นับหนึ่งพันตัว
ไม่รู้มีกี่ตัวแหละแต่ว่า
น่าจะเป็นร้อย
ลายล้อมเยอะมากๆเลยนะพี่เนาะ
ใช่เป็นหนึ่งกำแพงเลย เออเพิ่งรู้นะว่ายักษ์เนี่ยมีสองหน้า
โอ้มีข้างนอกข้างในใช่ไหมพี่
ใช่มีหน้าข้างนอกกับหน้าข้างใน
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปหนึ่ง
สวยไหมพี่สวยเนอะ
สวย อ๋อเพิ่งรู้ข้างบนเป็นพญานาคด้วยเป็นเทพพญานาคเห็นไหม
อ๋อมีเทพพญานาคด้วยใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มีจักรด้วย มาแล้ว กลับมาจุดเดิมแล้ว เพิ่งรู้ตรงนี้เป็นเป็นเหมือนหน้าเหมือนเป็นหน้าสูงอ่ะ อยู่ตรงมุมเหลี่ยม
ใช่ก็เป็นลักษณะของ งาน ปั้นปูนไง
ใช่เป็นรายละเอียด ตรงนี้เป็นพญานาค
อันนี้ก็เป็นพญานาคสีเขียวนะพี่มีกี่เศียรครับพี่
เจ็ดเสียน
มีทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มีทั้งหมดเจ็ดเศียรนะครับผมเป็นพญานาคสีเขียวเจ็ดเศียรนะครับ อ่าครับน้องพี่เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่าเนาะ
ค่อนข้างจะเย็นในบรรยากาศตอนนี้เพราะเป็นตอนเย็น
ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับผม น้องพีครับอย่าหันมาทางนี้ก่อน
ด้านอุโบสถ
อ่าด้านองค์พระสีขาวนี่แหละ อ่าน้องพีครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกด subscribe นะครับท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับน้องพีบ๊ายบาย